คำถามเวลามีคนฝากทำบุญเราจะได้บุญเท่าไหร่เจ้าคะจะได้สักครึ่งหนึ่งหรือได้นิดเดียวขอคำตอบด้วยเจ้าค่ะ ก่อนจะตอบคำถามเรื่องต่อไปนี้ก็จะขอบอกก่อนนะว่าสมัยนี้คนเรายุคนี้หาเวลาทำบุญยากลำบากบางทีต้องมีเวลาเช่นวันหยุดจริงๆถึงจะไปทำบางทีงานบวชงานอะไรถ้าตรงกับวันที่เป็นวันธรรมดาคนที่ทำงานประจำก็จะไม่สามารถมาร่วมงานได้ก็จะฝากเงินทำบุญมาหรือบางคนก็รับเงินที่เขาฝากมาไปทำบุญซึ่งบางครั้งการทำบุญนั้นก็มีข้อสงสัยว่าคนที่นำเงินไปทำบุญให้เช่นมีการฝากเงินไปทำบุญผ้าป่ากฐินอะไรคนรับฝากจะได้บุญไหมอันนี้ขอบอกว่าได้นะได้มากด้วย ตามคำสอนของหลวงพ่อวัดท่าซุงหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เคยกล่าวไว้ว่าอานิสงส์ขององค์การที่ทำบุญโดยการรับฝากเช่นมีคนฝากไปทำบุญถวายสังฆทานก็ดีถวายแห่งปัจจัยต่างๆก็ดีได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เพราะเหตุแห่งว่าถ้าไม่มีตัวพวกเราเองที่นำไปทำบุญให้เหตุแห่งบุญนั้นก็จะไม่สมบูรณ์ดังนั้นคนที่รับเงินฝากไปทำบุญจะทำเหตุใดสิ่งไหนก็ตามถ้าเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นกองบุญใหญ่เช่นคนที่ฝากทำบุญจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นเงินของตนเองหรือเป็นปัจจัยของตนเองแต่คนรับฝากที่นำไปทำบุญจะได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเหตุคือที่ทำบุญนั้นบริบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเช่นการบวชเณรการบวชพระก็ดีซึ่งการบวชถ้าผู้ที่บวชเป็นคนที่รักษาศีลรักษาธรรมอยู่ในพระธรรมวินัยได้บุญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพราะการอยู่ในพระธรรมวินัยนั้นแต่คนที่ฝากทำบุญได้สละเหตุปัจจัยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเช่นกันเท่าหากทำจิตใจให้บริสุทธิ์และทำใจให้เป็นต่อมาคนที่ฝากทำบุญได้ร้อยเราผู้รับฝากนำเงินนั้นหรือปัจจัยนั้นไปทำบุญให้ก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะเดี๋ยวมาฟังเสียงของหลวงพ่อวัดท่าซุงหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันเพื่อให้พวกเราได้เข้าใจกันว่าสิ่งที่บอกไปในวันนี้เป็นมาอย่างไรและได้การที่บอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมมาลองรับฟังกัน
ลูกเป็นลูกจ้างเขาไม่มีเงินที่จะทำบุญแต่ก็ นายจ้างได้ใช้ลูกกระทำเป็นประจำเช่นใส่บาตรหน้าบ้านบ้างครับสังฆทานมาถวายหลวงพ่อบ้างแต่ลูกก็ตั้งใจอย่างเต็มที่เรียนถามหลวงพ่อนิดหนึ่งว่าอานิสงส์ที่ลูกควรจะได้จะสักครึ่งหนึ่งของนายจ้างหรือเปล่าเจ้าคะ
โอ้ ไม่ใช่ครึ่งนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เงินทองของเขานะหลวงพ่อ
ของเขาหมดทุกอย่างเราเป็นคนทำนี่แหละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครึ่งนะ
้ ครับครับ
คุณต้องการมากน้อยมากเกินไปไม่ได้บุญหรอกต้องเอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้บุญ
โอ้เอต่อไปเรา ไม่ต้องทำอะไรนะคอยรับอาสาดีกว่า
เราอาสาอาสาหิ้วถังใช่ไหมเออใช้ได้นะใช้ได้เลย
ก็คอยที่ถังเนี่ย มีหลายคนในตรงเอ้ยช่วยหิ้วช่วยหิ้วให้อะโอ้
พยายามจะไม่ไม่ใช่เรื่องเล็กใหญ่มากอานิสงส์น้อยกว่าบทเณรนิดเดียวนะ
โอ้โห
ต้องเณรบริสุทธิ์นะ
ครับครับ
ถ้าเณรไม่บริสุทธิ์สู้พวกนี้เขาไม่ได้
สงสัยพวกนี้คงได้แย่งกันถือถังหน้าดู
กลัวถังจะขาดอะดิ
ครับครับครับ
กลัวถังจะขาดเอา
ครับตกลงว่าได้นะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่น้อยนะมาก
ครับมากครับ
เอางี้ดิ
ครับยังไงคุณพ่อครับ
ไปดูในวิมานวัตถุในในพระไตรปิฎก ถ้าบอกว่าบวชเณรบริสุทธิ์มีบริวารหนึ่งหมื่นคน
โอ้โห
ที่รองลงมาก็วยาวิไมยช่วยเขาเนี่ย
ครับครับ
มีบริวารแปดพันคนเตรียมตัวไว้นะ
ครับครับ
บริวารมากๆเดี๋ยวไม่มีอะไรเลี้ยง